อ้าว มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินกับเมียคือเก่า ย่างข้ามน้ำข้ามทะเล มาหาเห็ดระโงกกันครับมื้อนี้ครับ บ่ได้หาคอนเทนต์ดอกครับ หาแดกไปมื้อมื้อย่างไปย่างมาก็มาพ้อขี้ช้าง มาพ้อเห็ดขี้ช้างบัดนี้ โอ้ย กินได้บ่น้อเห็ดขี้ช้างนี่น้อ ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อว่ากินได้บ่เห็ดขี้ช้างนี่ ดอกทรงคือเดะล่ะ ออเจาะอยู่ โอ้ย ไปต่อไปต่อ ช้างก็ย้าน เห็ดก็ต้องหา ย่างต่อครับ
อยู่นี่
อ้า พ้อจนได้บาดนี้
ปาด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 โอ้ยนี่ละนี่ละนี่ละปาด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 
ดอกงาม ซุ่มลุ่มอยู่เดะล่ะ โอ้ พอได้แกงอยู่ครับพอได้แกง
อืม คนหมานคนหมาน
เห็ดอุ่มปุ่มอยู่ โอ้ นั่นนั่นนั่นอีกดอกหนึ่ง แน่ เสื่องอยู่ เอาไปให้เบิดครับ เอ้ย มีแต่ดอกงามงามเมียก็มักหลาย ยิ้มเป้ยเป้ย ได้เห็ดดอกใหญ่ดอกงาม เห็ดระโงก โอ้
อืมมาสู้ดูสู้หากล่องนี้ดูอ่ะ
อ้าวได้เห็ดแล้วก็
ข้ามน้ำข้ามทะเลไป
ย่างข้ามน้ำข้ามทะเล
มันมันหลองน้ำ
กลับตั่วบัดนี้ครับ คนหมานเอาแต่ส่ำกินนี่ละ อย่าเอาหลาย เอาพออยู่พอกิน ไป มาแกงเห็ดแซ่บแซ่บกันกิน โอ้ย หอมห่วยห่วย ใส่ผักอีตู่ ซดน้ำโก๊กโก๊ก โอ้ย เห็ดระโงกขาวจูนพูน ขอบคุณครับ